อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่จังหวัดน่าน เพื่อติดตามความพร้อมการดำเนินงานสื่อของรัฐ และเร่งฟื้นฟูสถานีวิทยุที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม นางสุฤทัยเลิศเกษม อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ ลงพื้นที่จังหวัดน่าน โดยเริ่มตรวจเยี่ยมสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน หรือสวทน่าน พร้อมประชุมติดตามแผนฟื้นฟู หลังสถานีได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมา โดยได้รับฟังสรุปผลการดำเนินงาน และอุปสรรคพร้อมมอบนโยบายการทำงาน โดยเน้นย้ำบทบาทสื่อภาครัฐที่เชื่อถือได้ และสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยมีนางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามและคณะเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับ
จากนั้นค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจสถานีเครื่องส่งวิทยุระบบ เอ เอ็ม ที่บ้านคอวัง ตำบลดู่ใต้ ซึ่งปัจจุบันค่ะยุติการส่งสัญญาณแล้ว เพื่อสำรวจความพร้อมของพื้นที่รองรับแผนการย้ายที่ทำการ สวทน่าน ระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ จากจุดเดิมค่ะ ซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม หากดำเนินการย้ายสำเร็จจะช่วยประหยัดงบประมาณ ลดค่าเช่าที่ดิน และเพิ่มเสถียรภาพการออกอากาศในระยะยาวค่ะ
นอกจากนี้ยังได้ตรวจเยี่ยมสถานีเครื่องส่งโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน เพื่อติดตามประสิทธิภาพการส่งสัญญาณ และเข้าพบนายชนรงค์วงใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เพื่อหารือแนวทางบูรณาการการทำงานด้านสื่อมวลชนภาครัฐ ขับเคลื่อนภารกิจด้านสื่อมวลชน ร่วมกัน พร้อมตรวจเยี่ยมสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน รับฟังปัญหาอุปสรรคและกล่าวอวยพรปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ให้แก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ